พาท่านผู้ชมนะคะไปชมบรรยากาศการเวียนเทียนในพื้นที่ของจังหวัดภาคเหนือตอนล่างกันบ้างค่ะพุทธศาสนิกชนหลายจังหวัดค่ะร่วมแห่เทียนและเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษาประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ประธานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษายังวัดหาดสองแควอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมงานเทศกาลเข้าพรรษาสืบสานประเพณีชาวไทยเชื้อสายลาวหาบจังหันลาวเวียงหาดสองแควซึ่งได้สืบทอดกันต่อมาเป็นแห่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยค่ะโดยจะเป็นรูปแบบการหาบดอกไม้อาหารคาวหวานเพื่อนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่วัดในทุกๆวันพระในช่วงวันเข้าพรรษาค่ะหาบจังหันหรือประเพณีการหาบสาแหรกที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานถือเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชุมชนเป็นการแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคีในปีนี้ค่ะพื้นประเพณีที่ยิ่งใหญ่มีขบวนนางรำลาวเวียงขบวนหาบดอกไม้ธูปเทียนขบวนนายหาบนางหาบ100กว่าหาบและพิธียกธงธรรมจักรด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีบรรยากาศของวันหยุดยาวช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับพุทธศาสนิกชนประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศครับก็พาครอบครัวเดินทางเข้าวัดทำบุญไหว้พระตามวัดต่างๆโดยเฉพาะที่วัดจันทารามหรือที่เรารู้จักกันครับคุณผู้ชมว่าวัดท่าซุงบริเวณมหาวิหารแก้ว100 เมตรนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามและวิจิตรบรรจงในการตกแต่งระยิบระยับไปด้วยโมเสกแก้วและก็แสงไฟและภายในนะครับอย่างเป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะบนบุษบกทองคำอย่างสวยงามก็มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ากราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมทำบุญถวายสังฆทานถวายเทียนพรรษาหลอดไฟฟ้าและผ้าอาบน้ำฝนเพื่อใช้ในกิจของสงฆ์ในช่วงตลอดเข้าพรรษา3 เดือนนี้ครับ
ที่พุทธมณฑลจังหวัดพิษณุโลกค่ะนายภูสิสมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนำพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าร่วมปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะรับฟังพระธรรมเทศนาและพิธีเวียนเทียนรอบพระพุทธรูปประจำพุทธมณฑลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะโดยมีพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์วันอาสาฬหบูชาค่ะคือวันขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันทำบุญปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะรักษาศีลรับฟังพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับนายสุชาติทีขสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันทำกิจกรรมส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับประกอบไปด้วยการแสดงธรรมเทศนา พิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีทอดผ้าป่าและพิธีเวียนเทียนณพุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญสืบไปครับวันอาสาฬหบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากตรัสรู้ได้2 เดือนโดยแสดงปฐมเทศนาโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับถือว่าวันนี้เนี่ยมีพระรัตนตรัยครบองค์3บริบูรณ์ครั้งแรกในโลกคือมีทั้งพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนพุทธศักราช 45 ปีครับ